ครับขอกราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟน YouTube ช่องผู้บ่าวดาวเทียมทุกๆท่านนะครับ ครับมื้อนี้นะครับผมก็สิมาแนะนำวิธีการนะครับ เก็บรักษาแบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับ คือแบตเตอรี่ของรถหกล้อของผมเองนะครับ ครับเนื่องจาก เบิดฤดูกาลแล่นเข้าเปลือกนาปรังแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ จอดรถเก็บเข้าโรงรถนะครับ ซึ่งรถจะได้จอดเป็นเวลานานนะครับ ผมก็เลยสิทำการ ถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับ เก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ สิมีวิธีการบำรุงรักษาแบตเตอรี่ แบบใดนะครับ ให้พี่น้องไปติดตามชมกันเลยครับ นะครับมาเบิ่งขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกคือทำการถอดแบตเตอรี่ออกจากรถนะครับเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วมาทำการล้างครับบัดนี้ ล้างโดยใช้แฟบเฮานี่แหละครับกับแปรงถูผ้าเนี่ยครับ ขัดให้สะอาดครับ โดยเฉพาะตรงขั้วนะครับ ครับขัดให้สะอาดนะครับหม่องขั้วนะครับ วิธีการนี่สิช่วยป้องกัน การเกิดขี้เกลือได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เน้นหม่องขั้วนะครับ ขัดให้สะอาด ครับ นะครับ หรือผู้ใดนะครับ เห็นว่าแบตมันสกปรกแล้วนะครับ ตรงขั้ว หรือว่ามัน ใช้งานหนักสกปรกนะครับก็ถอดลงมาล้างโดยใช้วิธีการนี้ก็ได้คือกันนะครับ ครับทำความสะอาดตรงขั้ว นี่เป็นเป็นวิธีของผมนะครับบ่ได้ใช้น้ำร้อนนะครับใช้น้ำธรรมดา ครับขัดตรงขั้วให้ดีครับ มันจะวิธีนี้สิ เฮ็ดให้ขั้วบ่ค่อยขึ้นเกลือนะครับ แล้วก็ ตัวขั้ว ที่อยู่นำรถมันก็สิบ่ค่อยผุนะครับบ่ค่อยแตกนะครับ วิธีการนี้ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ครับ ครับล้างให้สะอาดครับ ล้างเสร็จแล้วก็ ปล่อยไว้ให้แห้งครับ อันนี้รถผมเบิดงานนะครับบ่ได้ใช้รถแล้ว ผมก็จะขัด ล้างให้สะอาดรอให้แห้งแล้วก็ผมก็จะยกไปเก็บนะครับ สำหรับท่านใด ที่ล้างแล้วจะไปใส่รถใช้งาน ต่อไปก็คือรอให้แห้งแล้วก็ยกใส่รถใช้งานได้เลยครับ วิธีการนี้นะครับ สิเฮ็ดให้เราครับถึงถอดไว้เป็นเดือนสองเดือนจั่งซี้ เวลายกกลับมาใส่รถนะครับ ก็จะมีไฟสตาร์ทรถติดได้คือเก่านะครับ ดีกว่าทิ้งไว้คารถไว้นะครับ เพราะว่าแบตมันจะหมดไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ารถบ่ได้ใช้งานนะครับ แต่ว่าแบตนั้นพ่วงเชื่อมต่อกับรถไว้นะครับ ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าแบบผมนี่ผมจะถอดลงไว้เก็บนะครับ ทุกครั้งนะครับ ที่ว่ารถบ่ได้ใช้งานนานๆนะครับ ครับล้างขัดสะอาดเอี่ยมขาวจั๊วะปานของใหม่พู้นล่ะครับ ครับสำหรับท่านที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้บ่าวดาวเทียมนำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ